ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้สูบตัวนี้ตายครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ไม่ขยับเลย นอกนั้นใช้ได้หมดนะครับ
ไอ้สปริงมันไม่มาล็อกกับไอ้นี่
ตอนนี้พด ความปกติร้อนน็อตร้อนมากเบรกใครคิดว่าไม่สำคัญสำคัญนะครับเบรกก็สำคัญทุกอย่างเลยครับรถยนต์นะครับ ระบบเบรกก็ เป็นคนขับเร็วก็ต้องดูแลเรื่องเบรกด้วยนะครับ เมื่อกี้พบความผิดปกตินะครับ เบรกด้านขวามันร้อนมากกว่าด้านซ้าย ผมมีเรื่องยอมรับนะครับ เบรกหลังในเมื่อวานดัมเบรกผมล้างแล้ว ส่วนเบรกหน้าเมื่อวาน ยากครับ ยากก็เพราะว่ามันเป็น4 pot ครับ ข้างหนึ่ง2 pot 2 pot ให้ช่างทำดีกว่า ทำแล้วเหนื่อยครับ พอทำได้แหละ แต่มันเหนื่อย ช่างครับ เจอเลยครับ
นี่ครับ ไม่ขยับ
เบรกติด
ติดครับมาดูอีกข้างหนึงครับ
เบรกติดหมายความว่า
สูบมันค้างมันไม่ยอมถอยครับ แต่นี่ยัง
อ๋อ
ขยับได้
โอเค จานตอนนี้มันหมุนไม่ได้นะครับ เบรกติดครับ น่าจะลูกสูบติดหรือเปล่า นะครับ แน่นปักเลย ร้อนด้วย กระบวนการนี้ก็ต้องมีประสบการณ์หน่อยนะครับ เอาผ้าเบรกออก เพราะเป็นเบรกแบบ4 pot ข้างละ2ใช้จานเบรกของ Iron Man นะครับ
ถ้าหล่อลื่นก็พอครับ
ฮะ
หล่อลื่นก็น่าจะพอครับ
อันนี้ผ้าเบรกเป็นไงบ้างเนื้อ
โอเคครับ
มีแตกไหม มีร่อนโคนไหม ชี้นี่คืออะไรครับ
ก็รอยร้าวครับนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
นิดนึง
เดี๋ยวต้องนี่นะต้องเอาผงนี่ออกครับ
โหตอนนี้ตั้งแต่เมษายนแล้วนะ ผ่านมาหลายประเทศแล้ว
คิดตังค์เหรอครับเนี่ย
ฮะ
ดินจากหลายประเทศผมเขียนทิ้งนี่คิดตังค์ไหมครับ
ได้ครับผมดินจากหลายประเทศครับแพงด้วยจีน มีก็ฮิตด้วยนะมีกัมพูชาด้วยนะ <laughs> ช่างก็จะทำการล้าง ผมก็ยืนดู อันนี้ใช้น้ำยาอะไรครับ ผงซักฟอก
Please ครับ please
บิสนะต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยนะยี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับ
แป๊บก็ได้ครับ
แฟบเขาบอกชื่อเก่าคนรุ่นเก่าเรียกแฟบ อันนี้ผ้าเบรคติดนะครับผ้าเบรคติดแต่ว่านี่ มาดูกันนะครับ สูบ 2 พอร์ตด้านนอกขวา ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้สูบตัวนี้ตายครับ ไม่ขยับเลยนะครับไม่ขยับเลยนอกนั้นใช้ได้หมดนะครับสูบตัวนี้ตายถึงขั้นว่า ทำยังไงก็ได้ไม่ขึ้นลงเหยียบเบรกแล้วก็ไม่ขึ้นลงใช้เหล็กดันก็ไม่มีขึ้นลงเลยนะครับตอนนี้นะสูบตัวนี้ตายน่าจะเป็นยางขาดครับ พอยางขาดมีตะกันผ่านเข้าไป เรียกว่า งานงอกเลยครับ ช่างอัง
ครับ
ถ้างั้นขอความรู้เลยครับลูกสูบมันติดเพราะอะไรครับ ยางฉีก สาเหตุก่อน
ก็ต้องดูครับว่าสาเหตุมันมาจากอะไรครับ ถ้ายางมันฉีกอย่างเช่นลูกเนี้ย ยางมันฉีกน้ำเข้า
ครับ
มันก็จะทำน้ำพอน้ำเข้าปุ๊บลูกสูบมันก็จะเป็นสนิม
อืม
พอเป็นสนิมปุ๊บมันก็ขัดกัน
อืม
ทำให้ลูกสูบมันขยับเข้าออกไม่ได้
ครับมา ก็3ลูกโอเคหมดเหลือลูกเดียวใช่ไหมที่ตอนนี้ขยับไม่ได้เลย
ใช่ที่ตอนนี้ขยับไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องขอเรื่องมาดูก่อนว่ามัน
แต่มันก็ยังเบรกอยู่นะ ก็เท่ากับเบรก3 พอร์ต
ใช่สามลูกนี้มันวิ่งไงครับ แต่ว่า
อ่า
ข้างนี้บกจะร้อนเป็นพิเศษเลยเพราะว่าไอ้ลูกเนี้ยมันคาอยู่
อ่าอ่า
เบรกมันก็จะถูจานอยู่ตลอดเวลารถมันจะไม่ไหลลื่นครับ
อ่าอ่า
รถมันจะเนิร์ด
อ่าอ่าใช่เออใช่ใช่จับสัมผัสได้
ครับ ใช่รถเนิร์ดนี่ส่วนใหญ่
ใช่เลยผมจับสัมผัสได้ว่ารถมันหนืดขึ้น
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นที่ตัวนี้คิดว่าเอ๊ะน้ำมันมันอืดหรือเปล่าบรรทุกหนักหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
นะครับ มันไม่น่าเชื่อนะครับตอนนี้ก็
เนี่ยดูจากรอยจานก็ได้ครับ
ครับ
จานมีรอยไหม้
ครับ
ข้างนู้นยังขาวอยู่เลยครับ
อืม
ยังประกอบดูได้ครับ
ครับ
จานมันจะดำๆอย่างเงี้ยครับ
คูด
ใช่เพราะมันผ้าเบรกถูจนมันไหม้ครับแล้วประกอบไปดูอีกฝั่งนะครับไปดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นจานจะใสเลยครับ
อ่า อ่าอ่า ครับผมครับครับอันนี้จานจะมีรอย
เนี่ย
อ่ะไปดูฝั่งนู้นครับ เขาให้มาดูก็ดูโอเคดูไม่ออกเลยครับประมาณนั้นนะ แต่เอาเป็นว่าตอนนั้นน็อตข้างนู้นจับไปร้อนจีเลยนะครับ แล้วตอนนี้ช่างงานกำลังทำอะไรครับ
ทีนี้เราก็จะดีดสาย
คือจะถอดคาลิปเปอร์
ข้อต่อ ใช่ครับเราก็จะ
ถอดเพื่อ
ยกคาลิปเปอร์ออกเพื่อที่จะรื้อลูกสูบออกมาล้างครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกนี้ถ้าเอาไม่ออกก็ต้องไปลงกลึง ให้เขาเอาไฟเป่าออก
อ๋อ ถึงขั้นไฟเป่าถ้ารื้อไม่ออกเป่าทำไมครับ
ใช่ เป่าเพื่อให้คราบ เขม่าที่คราบสนิมที่มันติดอยู่เนี่ยมันร้อนจนกลายเป็นเขม่าครับแล้วก็จะเอาลูกสูบออกมาได้
อืม อ๋อครับผมครับครับแล้วเราไม่เผาเองครับ
<laughs> มันต้องมีอุปกรณ์เผาอะไรครับ
อ๋อครับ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  ออกมาเรียบร้อยนะครับต้นต่อความฝืด ของ ลูกสูบ เรียบร้อยนะครับสูบตายครับสูบตายคือสูบนี้ครับ ตัวนอก ตัวล้อขวา ด้านล่างนะครับ อันนี้ REVO มี4 pot 1 2 3 4ตาย1ไม่ดิ้นออกเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวช่างจะลองถอดตัวนี้ออกก่อนว่าจะถอดยังไงนะครับ ถ้าไม่ได้เห็นบอกช่างบอกจะต้องเอาไฟเผา เฮ้ย อันนี้เขาเรียกอะไรครับลวด
ลวดรัด
รัด
ยาง
ยาง
กันฝุ่นครับ
ยางกันฝุ่น
แล้วก็สนิมเต็มเลยครับ
นี่อ่ะโอเคสนิมเต็มเลย
นี่ ลูกที่ติด นะฮะลูกที่ติดนะครับ
ครับ
นะลูกที่มันไม่ติดมันก็จะ เนี่ยครับไม่ค่อยมีสนิม เห็นไหมครับ
ไอ้ลูกนี้สนิมเพียบ
ใช่ครับ
ก็คือพูดง่ายๆสะสมมานานละ
ใช่มันแสดงว่ามันขาด มานานแล้วครับแต่ว่าเรามองไม่เห็นเหลี่ยมมันเองครับ
ไม่ขาดก็ยางเสื่อมก็ได้
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม ลมดันได้หนึ่ง งานพวกนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับ ช่างมาตรวจสอบล้อหน้าซ้ายครับ ก็สรุปลูกสูบติดทั้งล้อซ้ายและล้อขวานะครับทั้งคู่เลยนะครับต้องถอดคาลิเปอร์ออกมา อันนี้นี่ ถอดได้ ถอดได้อันนี้ติดครับ เอาไม่ออก หนึ่งสูบเอาไม่ออก อันนั้นก็เหมือนกันนะครับ
เนี่ยครับประกอบก็จะอยู่นะว่ามันจะมีซีลอยู่
ใช่
ครับส่วนใหญ่ก็จะติดข้างนอกนี่
ครับ
สนิมก็จะมาขึ้นมาติดอยู่ตรงนี้ก็จะติดกันฝั่งนี้มันจะอยู่กับน้ำมันเบรก
ใช่ครับ
ยกเว้นว่ารถที่แบบไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเบรกเลยมัน ไอ้คราบ ความชื้นที่มันอยู่ในนี้มันก็จะมาเกาะตรงนี้ครับของบกนี่ถือว่าใส อย่างเงี้ยถือว่าใสครับ บางคันนี่ก็คือดำเหมือนข้างนอกข้างในเลยเงี้ยครับ
ช่างก็จัดการนะครับ แยกชิ้นงานคาลิเปอร์ออก พวกงานลุย น้ำลุยโคลนนี่ก็ต้องตรวจเช็คกันเรื่อยๆนะ เป็นสนิมนะครับตอนนี้ ติดคาเลยนะครับ
นี่ ลั่นหน่อยเดียวมันยากเลย
ยอดสรุปนะครับล้อขวาก็ติด1ลูกนะครับ ล้อซ้ายก็เอาไม่ออก1ลูกครับตอนนี้ ขาเบ้าอยู่เลยครับ สรุปนะครับลูกนี้เอาไม่ออกนะครับนี่ครับ ใช้ลมดันยังไงก็เอาไม่ออกครับเป็นตะกัน จัดการในเรื่องของ ล้างลูกสูบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวช่างก็จะจัดการนะครับประกอบ คาลิปเปอร์เข้าไปครับ กับชุดซ่อม นี่ช่างอางกำลังทำอะไรครับขัด
ขัดเพราะว่า ส่วนนี้มันจะมีคราบสนิมมาเกาะ ทำให้ลูกสูบมันเปิดครับแล้วก็ต้องขัด
ครับ
คราบสนิมมันออกครับ
การขัดนะครับตัวคาลิปเปอร์เลย ขัดเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้ครับใสๆนะครับสะอาดสะอาด อันนั้นก็เป็นชุดพวก O-ring ซีลยางอะไรต่างๆนะครับ ชุดซ่อมครับ ตอนนี้ช่างก็จัดการ ประกบนะครับชุดซ่อม ในชุดซ่อมตรงนี้มันก็จะมีไอตัวไหนนะที่จะเป็น O-ring ที่กันข้างในอ่ะอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ครับใช่
ตัวนี้จะเป็น O-ring เนี่ย ตัว O-ring ตัวนี้จะใส่กั้น
ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ช่างก็ทำเราก็เกะกะช่างไปเรื่อยๆนะ
ฝนตกเลยครับก็จะลำบากนิดนึง
ฝนก็ตก หลังคาก็รั่ว <laughs> นี่ตรงนี้นะนี่ไอตัวยางโอลิงตัวนี้ครับเป็นตัวกั้นตัวนี้เข้าไป นะครับข้างในนี่ยังใสอยู่ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่ตรงขอบข้างนอก
ใส่อยู่ ใช่ต้องขอบข้างนอกครับเพราะมันจะเป็นสนิมเกาะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแล อันนี้การใส่โอลิงเข้าไปครับ กั้นจะเป็นบล็อกเข้าไปชุดซ่อม ถ้ามันกั้นอยู่ข้างในไม่เป็นไรครับแต่ที่มันติดบางทีมันติดอยู่ขอบนอก
ใช่ครับเพราะว่าแบบมีความชื้นเข้าไปอะไรเงี้ยครับมันก็เป็น
นะครับ ตะกันขอบนอกแค่นี้เองนะเนี่ยเอาไม่ออกเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันลื่นอยู่ละไอ้ตรงนี้แหละ
ใช่ครับมันติดแค่ขอบนั่นแหละครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ในชุดก็จะมีจาระบีด้วยนะครับ สีชมพูเลยเหมือนถุงยางอนามัยเลย
ครับ จระบีพวกนี้เป็นสีชมพูหมดเหรอครับ
อ๋อเหรอ มีรสไหมสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย รสทุเรียน เอามาทาขอบตรงนี้ให้หล่อลื่น ไอ้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จมอยู่ใน น้ำมันเบรกใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวมันผ่านซีลไปเดี๋ยวมันก็รีดจระบีออกมาอยู่ข้างๆหมดแล้วครับ
อ๋อครับผมครับครับ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องดูแลตอนแรกเลยก็คือ ไอ้
ไอเนี่ยสำคัญที่สุด
ซีลยางตรงนี้แหละนะครับ
ใช่ซีลกันฝุ่นครับ
ซีลกันฝุ่นเนี่ยแหละเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดมีฝุ่นเข้าไปแล้วขี้โคลนเข้าไปเนี่ย มันจะไปทำลายพวกนี้แล้วเกิดเป็นช่องตามด
ใช่ครับ ใช่ครับ
พังเพราะฉะนั้น การดูแลเราก็ต้องมีการ มาขัดอย่าให้เกิดเม็ดทรายเม็ดฝุ่นเข้าไป ประมาณนั้นนะนี่ผมก็บรรยายได้นะแต่ทำไม่ได้แล้วเหนื่อย พูดได้พูด แค่ท่านั่งก็ลำบากนะครับเนี่ย
ฝนตกครับก็เลย ไม่มีที่
เก๋ไก่รถคันนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะขายออก <laughs> ใครต้องการซื้อนะครับเนี่ยซีวิก 1,500นะครับเครื่อง 1,500นะครับ ของวิปูนะครับ
<laughs> หลังคาผูยังครับ
ต่อมาช่างก็เอา เหมือนกับลวดรัดนะครับ กริปเข้าไปครับ ที่ pot 4 pot ก็ต้องทำอย่างนี้ทุก pot ครับ ก็จบงานไปหนึ่งข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการดูแลเรื่องลูกสูบ เบรกนะครับอันนี้4 pot นะครับของ REVO นะครับ เนี่ยมันติดแล้วก็เป็นคราบตะกัน เนี่ยทุกอย่างนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเวลาไปลุยน้ำลุยมาแล้วครับ ก็ต้องดูแลโคลนมันอาจจะเข้าไปและยางตรงเนี้ยคือยางพวก ลูกสูบเนี่ย อันนี้ดูตัวอย่างยางคือยางพวกนี้นะครับถ้ามันขาดเข้ามาแล้วนะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปผมเข้าไปเสร็จ มันต้องดูแลตั้งแต่ตรงนี้นะครับอย่าให้คราบโคลนคราบอะไรเนี่ยเข้าไปไม่งั้นมันจะเป็นเศษทรายเล็กๆแล้วมันกัด พวกนี้ขาด อันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คนะพี่ปูก็ตรวจเช็คนะครับ สรุปเป็นไงพี่ปู
ก็ปกติดีครับหลังจากที่เปลี่ยน
ติดไม่ติดสองสูบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาเรียกอะไรไอ้ลูกนั้นเขาเรียกอะไร
ติด ลูกสูบเบรก
ลูกสูบเบรกนะครับก็คือติดสองสูบ
ครับ ครับ
ทำให้มัน ดัน แล้วมันไม่คืน
ไม่คายออก
ไม่คายไม่กลับตัวไปที่เดิมมันก็เลยเลียเบรกไปตลอด
ใช่ครับ ครับ
เลียเบรกไปตลอดคราวนี้ น็อตมันก็เลยร้อน
มันส่งผลถึงล้อมงล้อแม็กหมดเลย
ร้อนหมดเลย
ร้อนหมดเลย
ถ้าร้อนอย่างนี้แล้วเราไม่รู้ตัวเป็นไงครับ
อันตรายเลยว่าไม่รู้ว่ามันจะติดแบบไปไม่ได้ทีเมื่อไหร่แล้วก็มันจะเริ่มจากที่ว่ารถมันหนืดๆขึ้น
อ๋อ
แล้วก็จะเริ่มกินน้ำมันเชื้อเพลิงใช้กำลังเครื่องที่ว่าเยอะ
อืม อืมอืม
ครับ
ซึ่งถ้า เราขับเราไม่ได้สังเกตก็ยากอยู่เหมือนกันนะเออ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 
แย่อยู่แย่แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้ามันมีอาการติดเนี่ยบางทีเราเหยียบเบรกนะมันจะต้อง ดึงข้างขวาสมมติติดล้อขวาเนี่ย
อืม
มันจะแว้งแว้งออกขวาแว้งแว้งออกขวา
สรุปติดล้อขวาแต่ทำไปทำมา
ครับ เจอล้อนี้ด้วย
ล้อซ้ายอีก
ครับ
<laughs> อ่ะโอเคนะครับผม
ฮะ ครับ
อันนี้ก็วิธีการก็คือถ้ารู้ง่ายๆเมื่อวานที่พี่ปูแตะเราไปแตะน็อตล้อกัน
มาแตะล้อแตะที่น็อตล้อแล้วก็วงแม็ก
ก็เป็นวิธีที่ดู
ใช่ครับ
ที่ได้ง่ายที่สุด
ครับ
ว่าโอ้โหมันร้อนผิดปกติ
คือถ้าเราไม่ได้มีแม่แรงขึ้นเนาะ มันก็ใช้วิธีการแตะเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน
อืม
นะล้อหลังก็เหมือนกัน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าแม่แรงขึ้นก็คือหมุนล้อ
หมุนล้อดูได้
เมื่อวานล้อไม่หมุนเลย
อันนี้ชัดเจนไม่หมุนเลยพอย้ายลิฟต์แล้วก็เจอเลย
โอเค ครับผมครับไหนๆพี่ปูก็ส่องแล้วรบกวนส่องมีคราบอย่างอื่นไปด้วยไหมอันนี้เบรกโอเคอยู่ใช่ไหมไม่มีคราบเนาะ
ครับ ไม่มีครับกงเกียร์ปกติ
โอเคครับผมเมื่อวานก็อาจจะระบีไปด้วยนะครับ
ครับ ไม่มีอะไร
อันนี้ก็มาตรวจเช็คก่อนเดินทาง